มาใน อี พี ที่ สิบเอ็ด แล้วนะจ๊ะ เราเดินทางมาได้ระดับหนึ่งเนาะ คนที่ทำตามอาจารย์ทยาก็น่าจะรู้จักเจ้า POD มาเป็นอย่างดีแล้วนะ ระดับหนึ่งแหละเนาะ มาถึง อี พี นี้แหละ เป็นหัวใจสำคัญเลย ใครไม่ดูถือว่าพลาดมากๆนะคะ ฉะนั้นต้องดูนะ มันคือหัวใจยังไง เวลาเราทำธุรกิจหรือว่าเราทำงานอะไรสักอย่างเนี่ย ถ้าเราดุ่มๆทำไปแบบไม่มีกลยุทธ์เลยอ่ะ คือไม่ได้วางแผนอะไรเลยเนี่ย ผลที่ได้มันก็อย่าไปคาดหวังอะไรมันมากเลยนะ ในคลิปนี้อาจารย์ทยาจะพาไปวางแผนการวางกลยุทธ์ว่า เฮ้ยเราควรจะต้องทำยังไง จะเดินหมากยังไงว่า เราอยากได้ออเดอร์ แต่ถ้าใครทำแล้วแบบว่าไม่ได้หวังว่ามันจะมี result หรือว่าผลลัพธ์อะไรทำแบบขำๆทำไปเป็นงานอดิเรก เป็นความสุขของฉันอะไรก็ว่าไป แต่ถ้าใครทำแล้วอยากได้ ลูกค้าเข้ามาซื้อสินค้าเรา แล้วก็เราส่งมอบคุณค่าหรือว่าส่งมอบ artwork ที่สวยๆงามๆของเราให้เขาเนี่ย ที่ตอบโจทย์เขาเนี่ย ก็คลิปนี้เป็นประโยชน์มากนะคะ เพราะว่ามันเป็นการวางแผนการวางกลยุทธ์ หากลุ่มลูกค้าตรงความต้องการนะคะ เพราะว่าเราอย่าลืมนะเวลาเรา create art ขึ้นมาเนี่ย artwork ขึ้นมาเนี่ย เราไม่ได้มโนเองนะว่า ฉันคิดว่าฉันชอบแบบเนี้ย ลูกค้าก็ต้องชอบเหมือนกัน อย่าลืมนะคะว่า เรายิ่งในต่างประเทศใช่ไหม ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยนะจ๊ะ วัฒนธรรมภาษา เอ่อ สิ่งแวดล้อมอะไรเนี่ย เราไม่เหมือนกันนะ เราก็ต้องไปแอบนั่งอยู่ในใจของเขาซิว่า เฮ้ย เขาคิดยังไง เขามี เอ่อ ความชอบ ความคิดอะไร วัฒนธรรมอะไรของเขายังไง ใช่ไหม ยิ่งเราดูหนังฝรั่งเยอะๆอย่างเงี้ย บางที มันก็ get idea ด้วยเหมือนกันนะ ฉะนั้นก็ต้องดูความต้องการของลูกค้านะ อย่ามโนเอง นั่นแหละค่ะ คือคลิปนี้นะคะ ที่มาที่อาจารย์ทยาอยากนำเสนอ tools ตัวหนึ่ง tool ที่ช่วยเรา เครื่องมือค่ะ ที่ช่วยเราให้ทำงานได้ไวขึ้น เพราะยิ่งถ้าสมมุติเราเป็นพนักงานประจำแล้วเราทำงาน เป็นแบบว่างๆ ว่างตอนเย็นหรือว่าตอนเสาร์ที่เรามาว่างแล้วก็มาทำเนี่ย ก็ต้องมี tool ที่ช่วยให้ทำงานได้เร็วขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะ นั่นก็คือเจ้า Merch Informer นะ สามสิ่งที่อาจารย์ทยาอยาก take note ให้เราเข้าใจนะ คอนเซปต์ของการทำ Merch นะ หรือการทำ Print on Demand เนี่ย มันมี สาม สิ่ง ไม่ว่าธุรกิจไหนก็คล้ายๆกันนะ ควรจะต้องเป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราทำเพื่อตอบโจทย์ลูกค้า อย่างแรกเลยนะคะ เราต้องขายน้ำให้กับคน คนที่เขาอยากกินน้ำ เขากระหายอยากดื่มน้ำ ไม่ใช่ว่าเราไปตั้ง บูธขายน้ำในที่ที่เขากินน้ำได้ฟรีเขามีเขาไม่ได้หิวเขาเย็นสบายอะไรแบบนี้ เราก็ขายน้ำไม่ได้ นะ กลับกัน ถ้าวันนั้นแบบโอ้โห สงกรานต์อะ โอ้ยคนเล่นเหนื่อยหิวน้ำไปตั้งบูธขายน้ำอยู่ตรงที่คนแบบหิวมากเนี่ย จะขายเป๊ปซี่ถุงละแก้วละเอ่อห้าสิบบาทร้อยบาทเขาก็ซื้อเพราะว่าเขาหิว ใช่ไหมเขาอยากกินน้ำนั่นแหละค่ะมันเป็นอย่างนั้นมีความต้องการแล้วเรา support เขาแล้วมันก็เจอกันเนี่ยขายได้แน่นอนนะอย่างแรกนะคะอย่าไปสร้างตลาดขึ้นมาเองนะเขาไม่หิวน้ำก็เฮ้ยช่วยหิวหน่อยเถอะอะไรเงี้ยมันเหนื่อยนะคะไปทำอะไรที่เพิ่มแรงนะเป็นพลังทวีให้เราดีกว่าอย่างที่เขาเรียกว่า leverage นะคะใช้พลังทวีให้เกิดประโยชน์นะอย่างแรกอย่างที่สองเราต้องเจาะกลุ่มนะที่มีความต้องการเฉพาะ อย่าไปหว่านแหไปทั่วนะคะอย่างคนชอบหมาแมวก็ชอบเพราะว่าอย่างอาจารย์ทยาก็ชอบนะก็ชอบหมาแมวแล้วยังไงต่อ เราควรจะต้องไปชอบหมาแมวที่อย่างคนที่ชอบหมาแมวแล้วเขาเป็นคนสูงวัยนิดนึงอ่ะคนที่ชอบหมาแมวที่เขามีสไตล์ไลฟ์สไตล์อีกอย่างนึงอะไรแบบนี้คือมันเป็น keyword ที่มัน scope หรือว่าจำกัดให้แคบลงมาเป็นเฉพาะกลุ่มหรือว่าคนที่ชอบเดินป่าคนที่ชอบ เอ่อไปตั้งแคมป์อะไรแบบนี้คือเป็นคนเฉพาะกลุ่มไม่ใช่คนที่ชอบเที่ยวไปเรื่อยเปื่อยอะไรแบบนี้ เราเอากลุ่มเฉพาะคนใช่ไหมเพราะว่าเราสังเกตเวลาคนมี hobby อ่ะเขาจะมีกลุ่มเฉพาะของเขา นั่นแหละค่ะคือ niche market ตลาดที่เฉพาะกลุ่มไม่ใช่ว่าหว่านแหไปทั่วนะเรื่องที่สองเนาะเรื่องที่สามนะคะก็คือเราต้องมองไปข้างหน้าก้าวให้ไกลไปกว่าคือเหมือนภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า one step ahead คือมองไปข้างหน้าว่าเฮ้ย เทรนด์มันมาแล้วมันจะมาแล้วต้องเตรียมไปดักรอนะคะเหมือนถ้าวันพ่อเขาจะถึงในไม่กี่วันละมัวแต่ไปผลิต artwork มันไม่ทันกินอ่ะเขาจะสั่งซื้อเสื้อมันไม่ทันแล้ว ฉะนั้นอาจารย์ทยาจะพาไปดูว่าเฮ้ยเราจะมองเทรนด์ยังไงนะจะต้องเตรียมการยังไงให้มันทันเพื่อจะได้เซิร์ฟลูกค้าของเรานะสามสิ่งที่ strategy ที่เราต้องมองอย่ามองว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องยุ่งยากเกินไปนะอาจารย์ทยาจะพยายามทำให้มัน เข้าใจได้ง่ายแล้วก็เอาไปใช้ได้ง่ายนะเพราะว่าถ้าเราไม่ได้ให้ความสำคัญในเรื่อง research หรือว่าให้ความสำคัญในการทำ ศึกษาหรือว่าวิเคราะห์ตลาดเลยเนี่ย ไม่มีประโยชน์เลยสิ่งที่ทำมาหมดอะทำแบบเพลิดเพลินทำแบบทิ้งไป เป็นงานอดิเรกไปอย่างนั้นไม่มีประโยชน์นะทำทั้งทีก็ต้องทำให้มันเกิดประโยชน์นะคะ โอเคมาดูกันนะคะว่าหน้าตาของเจ้า Merch Amazon เป็นยังไง เข้ามาที่เว็บไซต์นะคะ เราจะเห็นเลยว่า Merch Informer เนี่ย เขาเซิร์ฟนะคะ ไม่ใช่แค่ Amazon นะ เขาเซิร์ฟ redbubble เรารู้รู้จักกันอยู่แล้วเนาะ Teespring อาจารย์ทยาสอนไปแล้วนะ แล้วก็ Spreadshirt ที่เราควรจะต้องเข้าไปเอา artwork เราไปขายด้วยนะ เนี่ยแหละค่ะคือหน้าตาของเจ้า Merch Informer เขา support สิ่งเหล่านี้มาเฉพาะเลยนะ ข้อมูลที่เขาได้มา ทีนี้เรามาเข้าที่หน้าจอดีกว่า อาจารย์ทยาอยากบอกว่าเราสามารถใช้บริการของเขาเนี่ยฟรี สาม วันนะสามวันฟรี ถ้าใครไม่พร้อมที่จะจ่ายเงินนะ เขาจะ คิดค่าบริการ สิบ เหรียญนะคะ ประมาณ สามร้อย กว่าบาท สามร้อยสี่สิบ บาท อะไรประมาณเนี้ย ขึ้นอยู่กับ exchange rate เนาะ สิบ เหรียญต่อเดือนนะ ไม่แพงนะ เทียบกับ income ที่เราได้ แล้วก็ถ้าไม่สะดวกก็ใช้ สาม วันฟรีๆไปก่อนนะ มีเครื่องมืออะไรมากมายก็ทำไปล่วงหน้าไปก่อนได้เลย อาจจะหาคำ keyword อะไรเงี้ยล่วงหน้าก่อนที่เราจะพร้อมที่จะจ่ายให้เขา สามร้อย บาทเนาะ โอเค ไล่ดูนะคะ part ที่เป็นเมนูด้านซ้ายมือนะ เราจะเห็นว่าเขามีเมนูให้เราดู อาจารย์ทยาจะไล่ไปทีละ part นะคะว่าที่อาจารย์ทยาใช้แล้วก็ใช้งานจริงๆเนี่ย จริงๆมันมีมากมากนะ detail เยอะมาก แต่ว่าที่ใช้หลักๆเนี่ยมีอะไร อาจารย์ทยาจะพาไปทำ ด้านบนก็จะเป็นเมนูเหมือนกันเลย มาเริ่มที่ product product research นะคะ product search คลิกไปที่นี่นะคะ product search เราลองคีย์นะคะคำอะไรก็ได้ที่เรามโน อย่างเรามโนเอง เฮ้ยเขาต้องชอบแน่ๆเลยนะ อ่าอาจารย์ทยาจะลองคีย์ข้อคำนี้ขึ้นมา อาจารย์ทยาคิด ลองคิดขำๆขึ้นมานะคะ ตลาดเราอยู่ที่อเมริกาเนาะ แล้วก็ถ้าใครมีลูกค้าอยู่ที่อื่น ก็ลองเลือกดูนะคะ ยู เค นะ อังกฤษ เยอรมัน สเปน ฝรั่งเศส หรือว่าอิตาลีก็เลือกเอา แต่ว่าที่อาจารย์ทยาสอน พวกเราก็ไปที่อเมริกานะคะ เราเลือกที่ Amazon นะ เพราะว่า หลักๆนะอาจารย์ทยาบอกแล้วว่า ตลาดที่ใหญ่ของที่อเมริกาค่ะคือ Amazon นะในการขาย Merch นะ ขาย Print on Demand นะ โอเค เลือก Shirt นะคะ แล้วก็ search ได้เลย ระหว่างที่รอนะคะ จะเห็นว่านะข้อมูลออกมาแล้วนะคะ I love my love อาจารย์มโนขึ้นมาเอง อาจารย์เป็นไงคะอาจารย์ การแข่งขันได้ F ค่ะ F หมายความว่าการแข่งขันสูงนะ F คือไม่ดีนะ A B C มันดีนะจ๊ะ A B C D มันก็ดี ถ้าเป็น F คือ fail อ่ะ มันมันไม่ มัน มันเหมือนเกรดเราได้เกรดเงี้ย มันไม่ work อ่ะนะ ฉะนั้นไม่ควรจะใช้นะคะ ถ้าเราจะใช้ keyword เหล่านี้นะเพราะว่าการแข่งขันสูงมากนะ สกอร์ไม่ดี ถ้าไล่ลงมาด้านล่างนะ จะเห็นใช่ไหมคะ I love my love คนค้นหาเยอะมากนะคะ ทำไมอาจารย์ทยาถึงบอกว่าไม่ดี มันค้นหาเยอะ นั่นหมายความว่าคู่แข่งก็เยอะด้วย เดี๋ยวจะพาไปดูว่า ค้นหาเยอะแล้วคู่แข่งน้อยเนี่ย เราเราเราจะดูกันยังไง อ่ะ มาไล่ดูเนาะ อย่างนี้จะเห็นว่า คีย์เวิร์ดมีมากมาย แล้วก็จำนวน search volume ก็ สองแสนนะ เก้าหมื่นสามพัน อะไรอย่างเงี้ย trick อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวอาจารย์ทยาจะบอกต่อไปนะคะ การค้นหาเราควรเลือกคีย์เวิร์ดที่มีคำค้นหาการ search หนึ่งพัน up นะจ๊ะ ยิ่งถ้ามีคน search มากเท่าไหร่ยิ่งดีนะหนึ่ง หนึ่ง criteria แล้ว หนึ่ง หนึ่งข้อแล้วนะ แต่ถ้า search เยอะแล้วการแข่งขันสูงด้วยเนี่ย ไม่ควรนะ ควรเอาการแข่งขันที่ต่ำ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ อ่ะ มาตรงนี้เสร็จปุ๊บ ไม่ work อาจารย์ เอาไง อาจารย์ทยาได้คำคำนี้มา I love miner อ่ะ เป็นตัวอย่างให้ดูนะคะว่า พอ search ขึ้นมาแล้วหน้าตาจะเป็นยังไง I love miner I love miners นะมัน มันคือเกมไอ้ Minecraft ใช่ไหมอ่ะ สกอร์เป็นไงการแข่งขันต่ำนะ แข่งขันต่ำนั่นหมายความว่ามันได้เกรด A นะ ดีมาก ดีงามนะคะ ทีนี้มาดูต่อ ไล่ลงมาข้างล่าง การแข่งขัน โอเค I love miner Minecraft เห็นไหม I love miner Minecraft เนี่ย เห็นไหมมันพัน up ทั้งนั้นเลยนะ สี่พัน อะไรเงี้ย น่าใช้นะคะ เนี่ย I love miners เห็นไหมคะ สามพันสองร้อย อ่ะ คำนี้ใช้ได้นะจ๊ะ แล้วก็ ก็ลองเข้าไปดูนะคะ อย่างนี้ I love miner funny อะไรก็เราลองคลิกเข้าไปดูได้นะคะ พาไปต่อที่ อ่ะ product search แล้วเนาะ เราดูเกรดแล้ว เรารู้แล้วว่าเป็นยังไง ทีนี้ ถ้าเราไม่มีคำเหล่านี้ในหัวใจเลย ในใจเลยนะ เราจะทำยังไงอาจารย์ทยาทำยังไงจ๊ะ อ่าล่ะ อาจารย์ทยาพาไปที่นี่ต่อนะ จริงๆมันมีอะไรให้ค้นหาเยอะนะ แต่ว่าที่ใช้บ่อยๆจะมีตรงนี้ อาจารย์ทยาจะใช้ Keyword Finder Keyword Finder อ่ะ คำเดียวเลยที่อาจารย์ทยาใช้ตะกี้นี้ ลองดูนะ ถ้ามีไอเดียแล้วนะคะ ใส่ลงคำนี้เข้าไป ถ้าเราคิดมโนของเราเข้ามาแล้วเนี่ย I love miners มีละ คีย์เข้าไป อ่ะ ดูซิ ไล่ดูนะคะ total result มีทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบแปด result นะ ที่มีการค้นหา เอาล่ะ มาไล่ดูทีละ part นะคะ keyword หรือว่า phrase นะคะ ก็คือวลีเนาะ I love miners มี Amazon จะมีคนค้นหาอยู่ที่ สามพันสองร้อย Google Search นะ อันนี้ดึงของ Google มาให้ด้วยนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย เราดูแล้ว อ่า work นะ เพราะว่า ค้นหาพันหนึ่งขึ้นไป อาจารย์ทยาบอกแล้วเนาะ ขึ้นพันหนึ่งขึ้นไป ความเป็นไปได้ที่จะเจอเรามันมี แต่ว่า competition เป็นยังไง เฮ้ย low อ่ะ เออ มันต่ำ น่าเข้าไปทำ artwork ตัวนี้แล้วก็แข่งขันนะ นี่คือตัวอย่างนะคะ ถ้ามัน high เฮ้ย search เยอะ แข่งขันสูง มีคนทำเยอะอะใช่ไหมฉะนั้นเวลาเราทำแล้วเราใส่ keyword ควรจะใส่คำนี้เข้าไปนะคะ ควรนี้ด้วยนะ มีคนแข่งขันน้อยใช่ไหมคำ search เยอะด้วย แต่ว่า Google search น้อย แต่ว่า Amazon ใช้เยอะนะ ก็ใช้ได้นะ เพราะว่า อนอกจากคน search Amazon แล้วเนี่ยเขาก็ไป search ที่อื่นด้วยเหมือนกันนะ เนี่ยอย่างเนี้ย แต่ว่าคำว่า I love นี่มันกว้างมากเกินไปนะคะ ที่อาจารย์ยาอยากบอกคือ niche คือมันควรจะ scope ลงมาทำให้มันจำกัดแคบลงก็คือ minor นะ ฉะนั้น คำนี้มันกว้างไป search เจอแล้วมันก็ เขาอาจจะไม่เลือกเรานะ เพราะว่ามัน search แล้วมันไม่ตรงใจเขาอาจจะไป love boyfriend love โน่นนี่นี่นั่นของเขาไม่ได้ love Minecraft มันไม่ได้เจาะจง นะนั่นก็คือตัวอย่างที่เราหานะ ทีนี้ ทำยังไงอาจารย์ ถ้าไม่มีไอเดียไอ I love Minecraft minor อะไรนี่เลย อ่ะ มาที่นี่จ้ะ Keyword Cloud ค่ะ Keyword Cloud จะเป็นตัวที่ช่วย ดูให้เราว่า วันวันหนึ่งเนี่ย ลูกค้าเขา search อะไรกันนะ เราไม่ได้มโนแล้วนะ เรามีข้อมูลเขาไปดึงมาให้เรา จับมาให้เราเลยว่า เฮ้ย วันวันลูกค้าเขา search อะไรกันอะ วันนี้วันเสาร์แต่ว่าที่อเมริกาวันที่สี่ไม่รู้แหละ เลือกวันนี้ดีกว่า เพราะว่าเวลาเราต่างกันครึ่ง สิบสอง ชั่วโมงประมาณนี้นะคะ ก็เลือกเป็นวันที่สี่นะคะ ก็ search เลือกดู เอาละ เห็นแล้วใช่ไหมจ๊ะ เอาละ ถ้าเป็น one word ใช่ไหม keyword finder ถ้าไม่มีไอเดียเลยนะ เราเห็นไหมคะว่า vintage คนค้นหาเยอะ ไอ้ที่เรามโนมาก่อนหน้านั้นอะเฮ้ยเขา search หมาแมวอะไรหรือเปล่าเห็นไหมไม่มีอ่ะอ้าวมีมี cat เห็นปะร้อยแปดสิบสามเอง ไม่เยอะนะคะ ไอ้ที่เยอะๆเนี่ยเป็นไง vintage เขาค้นหากันเยอะนะจ๊ะ หนึ่งพัน กว่า นะ result นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นอะไรที่เกี่ยวกับ face อ่ะลองดู trending face บ้างนะ face คือวลีนะ faces vintage มีนะน่าสนใจเราลองเอาคำว่า vintage ไปผสมผสานหรือว่าต่อยอดได้นะคะว่า จะไปทำเสื้อยืดเสื้อเชิ้ตยังไงมี keyword แล้วนะ หรือว่าคำที่มีค้นหาน้อยๆอะไรแบบนี้ก็เป็นไอเดียได้นะคะ นะอย่างน้อยเขามีคน search ใช่ไหมไม่ใช่มโนเองแล้วการ search เป็นศูนย์นะอ่ะ trending faces นะมาลองดูบ้าง วันที่สี่นะจันทยาเลือกวันที่สี่เพราะว่าลูกค้าอยู่ที่อเมริกานะคะ เอาละมาดูกันอ่ะอันนี้ก็จะเป็น face ใช่ไหมก็จะเห็นเขาเรียงลำดับให้ใช่ไหมคะ เราก็จะเห็นข้อมูลใช่ไหมว่าเฮ้ยมีสามคำด้วยเนี่ยเห็นปะ ก็มีคำอะไรที่เราพอจะเอาไปใช้ได้บ้างนะคะ เห็นไหม ลองเข้าไปคลิกดูก็ได้นะ อย่างอาจารย์ยาอยากลองเอ่อคำว่าที่เขา search กันนะ just a girl ดีกว่า อาจารย์ยาก็จะ copy just a girl เนาะ แล้วก็ไป search ที่นี่นะคะ Just a girl อย่างอันนี้ลอง search เข้าไปใช่ไหมก็จะมี ให้เราดูนะ ลอง search เข้าไปดูว่าแข่งขันได้ไหมนะ เห็นไหม ก็น่าสนใจนะคะ เป็นไอเดียให้เราได้ น่ารักเก๋ๆใสๆนะเยอะแยะไปหมดนะ โอเค อ่ะ มาต่อ อาจารย์ หา Niche Hunter ดีกว่านะคะ อ่ะ ถ้าไม่มีไอเดียเลย มายังไงดีนะคะ มาที่ Niche Hunter นะคะ แล้วก็คลิกที่นี่นะคะ Category เราจะเห็นว่า มีให้เราเลือก ร้อย day search search ไปเท่าไหร่ สองร้อยอ่ะสองล้าน สองล้านหกนะคะ เห็นไหม มากมายนะ เราเราจะคลิกเข้าไปดูก็ได้นะ ลองคลิกเข้าไปดูอาจารย์เทย่าเลือกดูอะไรแบบเบาๆดีกว่า อันนี้มีการแข่งน้อยหรือเปล่านะ สี่สิบเก้า คนอายุ สี่สิบเก้า อู้น่าสนใจนะ ลองคลิกเข้าไปดูก็ได้สักตัวหนึ่งนะ เป็นไอเดียนะคะ สำหรับคนที่เฮ้ยหาไอเดียนี้ยังไง ยังไม่มีคนซื้อนะ แต่มีคนทำเข้ามาขายนะ หรือว่าเราดูอันนี้สิ คือไอ้จำนวนที่เห็นเนี่ยแข่งขันน้อย อันนี้มี ขายไปแล้วสองเรตติ้งนะคะ เห็นไหม ก็คืออายุ สี่สิบเก้า เนาะ เกิดเกิดที่ปีนี้อะไรแบบนี้ค่ะ เห็นไหม นั่นแหละค่ะ โอเค นี่ก็เป็นตัวอย่างเนาะ ก็เข้าไปดูได้ คลิกเข้าไปดูได้ เป็นไอเดียด้วย แต่ว่า <laughs> อย่าไปลอกลอกเลียนแบบเขานะ เนาะ โอเค มาต่อกันนะคะ เดี๋ยวจะเนิ่นนานนะคะ Trademark Trademark เคยพาเข้าไปดูแล้วเนาะ ก็มีทั้ง Hunter ที่เป็นรูปภาพด้วย แล้วก็เป็น Word ด้วยนะคะ ลองเข้าไปดูได้ สิ่งหนึ่งนะที่ตอบโจทย์พวกเราก็คือ Calendar นะ ที่อเมริกาอาจารย์อาจารย์ทยาบอกไปแล้วเนาะว่า เขาจะ celebrate อะไรมากมาย ฉะนั้น สิ่งหนึ่งที่เราสามารถมองไปข้างหน้าได้ว่าเราควรจะทำอะไรที่เกี่ยวกับ วัน celebrate ของเขาเนี่ยมองไปข้างหน้า วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่สี่เนาะ เห็นไหมว่า เขามี celebrate อะไรของเขามากมายเนี่ย เราควรจะต้องมองไปข้างหน้าว่า เราควรจะทำอะไรที่ตอบโจทย์เขานะคะที่ United States นะคะ หรือว่าที่อังกฤษ เยอรมัน หรือว่าที่ official holiday อะไรของเขาก็ว่าไปนะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมก็มองเห็น มองไปข้างหน้าเห็นเลยว่า เฮ้ย เราควรจะทำเนี่ย อย่างสมมติ เอ่อ Teddy Bear Day เฮ้ย มี Teddy Bear Day ด้วยเหรอ อะไรแบบเนี้ย ก็ทำสิจ้าทำเสื้อเกี่ยวกับ Teddy Teddy Bear นะ มองไปข้างหน้า ไปข้างหน้าก่อนที่เขาจะ celebrate ไม่ใช่ว่า เฮ้ย วันนี้วันที่สี่เขาเป็น International Bear Day Beer Beer Day อ่ะ วันนี้มันเป็นเบียร์ของเขาเนี่ยก็ทำเสื้อเบียร์ไม่ทันแล้วจ้ะเขาเขา ไม่ทันซื้อมาใส่แล้วมันผ่านไปแล้ว ทั้งหมดนะคะที่สรุปให้ฟังเนาะสิ่งที่เราควรจะต้องคำนึงถึงนะคะ หนึ่ง ขาย น้ำให้คนที่กระหายที่หิวน้ำเท่านั้น สอง เลือกตลาดที่เป็น niche นะ แล้วก็ สาม เราควรมองไปข้างหน้า step ahead นะมองไปข้างหน้าไม่ใช่ว่า ตามหลังเขาอย่างเงี้ยแล้วคงคงจะขายได้หรอก แล้วนั่นแหละทั้งหมดนะคะก็คือเรื่องของ Merch Informer นะคะลองเอาไปใช้นะสามวันลองทดลองใช้ก่อนก็ได้นะเอาข้อมูลของเขาลองดูดข้อมูลของเขามาใช้ได้อาจารย์ทยาลืมบอกเนาะว่านอกจากตรงนี้เราสามารถ keyword ที่เราไฟล์แล้วเนี่ย เรา finder แล้วเนี่ยเราสามารถดาวน์โหลด resource ตรงนี้ได้นะคะเอามาฟิลเตอร์ใน Excel หรือว่าชีต spreadsheet ของ Google ได้นะคะสูงต่ำอะไรแบบนี้ลอง search ดูได้แล้วก็เอามาใช้งานได้นะคะอย่าลืมนะคะว่า เลือก การ search volume ที่มันเกิน หนึ่งพัน แล้วก็มี competition ที่ต่ำ เพื่อความเป็นไปได้ที่เราจะมาอยู่หน้าแรกๆของการ search นะลองลองเอ่อดูก็ได้งานของเราค่ะที่เราอัปโหลดเข้าไปถ้าเรา search keyword คำนั้นเข้าไปค่ะแล้ว มันโชว์ product เราอยู่ด้านหน้าเนี่ยแสดงว่าประสบความสำเร็จลูกค้าเห็นของของเรา ถ้าเรา search แล้วเฮ้ยไม่อยู่มันไปเจอที่ไหนก็ไม่รู้เงี้ยแสดงว่าไม่ work นะการแข่งขันสูงแล้วก็การค้นหาเนี่ยอาจจะไม่ match กับของเราก็ได้ลูกค้าไม่เจอเรา ฉะนั้นเนี่ยค่ะเทคนิคเหล่านี้เอาไปใช้นะคะแล้วก็จันทยาอยากให้พวกเราได้มีออเดอร์แรกแล้วเรามา celebrate กันแล้วก็ถ้าใครขายอะไรหรือได้ยังไงบ้างแล้วเนี่ยก็มาแชร์ให้พวกเราเป็นกำลังใจกันนะคะในการทำ POD ต่อไป โอเคในคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะก็ขอให้สนุกกับการ create print on demand แล้วก็ขายสินค้า artwork ของเราให้รู้จักกันไปทั่วโลกได้นะคะ ลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ